สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่เพชรบูรณ์กันนะคะ พอดีมาธุระ แล้วก็เลยเกิดแบบทริปปุ๊บปั๊บขึ้นมาเนาะ เรากำลังจะขับรถไปเที่ยวเขาค้อกัน เขาค้อของเราเนี่ยเราไม่ได้มากันประมาณ 4-5 ปีแล้วนะ เลยไม่รู้ว่าตอนนี้มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง และที่เซอร์ไพรส์เลยเนี่ยคือเราอะยังไม่ได้ที่พักเลยนะทุกคน เราเที่ยวกันแบบยังไม่มีที่พัก แล้วก็เที่ยวกันแบบยังไม่มีแผนอะไรเลย เดี๋ยวเรามาตามดูไปด้วยกันนะคะ ว่าคืนนี้เราจะได้พักที่ไหน แล้วก็ทริปนี้ของเราจะเป็นยังไง ไปเที่ยวกันค่ะ ทุกคนเราขับรถกันมาสักพักหนึ่งแล้วเนาะ ตอนนี้กำลังขึ้นเขาค้อแล้ว แล้วก็บรรยากาศข้างบนเขาค้อเนี่ยมันดีมากๆเลยอะต้นไม้มันเขียวชอุ่มเต็มเขาเต็มป่าไปหมดเลยอะค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิวกันนะคะ ทุกคนเรามาพักเติมพลังกันที่โรงเตี๊ยมตักหมอ น่าใช่นะ เรายังไม่ได้เข้าไปในร้านเลยอะเราเดินดูบรรยากาศหน้าร้านก่อน แล้วก็ร้านนี้เราไม่เคยมานะคะ เดี๋ยวไปดูข้างในกันว่ามีอะไรทานบ้าง ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอาหารตักมอนะ และอาหารของเราก็มาแล้วนี่ อันนี้เป็นยำคะน้ากุ้งสด เขาหั่นคะน้าแบบมาพอดีคำแบบน่ากินมากเลยอะเดี๋ยวเราทานข้าวกันก่อน แล้วก็ชมวิวบรรยากาศไปนะคะ ทุกคนปรากฏว่าอาหารจานใหญ่มากนึกว่าแบบเล็กๆอ่ะ ดูไก่ทอดตะไคร้เขาดีน่ากินมากอ่ะต้องห่อแน่ๆเลยอ่ะแล้วก็อันนี้เป็นเห็ดหอมทอดซีอิ๊วนะคะแล้วก็ กระเพาะปลาผัดแห้งอ่ะทุกคนดูจานดิใหญ่มาก อิ่มแล้วก็ห่อค่ะ ไปค่ะกินกันต่อ ทุกคนอิ่มแล้วตอนนี้เรามาเดินชมบรรยากาศเราโชคดีมากเลยอ่ะวันนี้แดดร่มลมตกอากาศดีแล้วก็ข้างบนเนี่ยมีลมเย็นสบายๆนิดนึงด้วยนะดีจังเลยอ่ะทุกคนมาดูดิบรรยากาศดีมากเลยอ่ะมันเขียวชอุ่มไปหมดเลยอะค่ะ สุดลูกหูลูกตาเลยอ่ะเป็นร้านอาหารที่ฝากท้องได้นะราคากลางๆรสชาติดีแล้วก็ให้เยอะจะสั่งก็ต้องใจเย็นๆนะคะทุกคนไปค่ะเราไปเที่ยวกันต่อ ทุกคนเรามา stop ที่2แล้วนะเมื่อกี้เราออกจากร้านอาหารปากหมอค่ะเราออกมานิดเดียวนะก็มาเจอร้านนี้ค่ะพีโนลาเต้เป็นร้านกาแฟแล้วก็วิวสวยเหมือนกันเดี๋ยวเราไปจิบกาแฟยามบ่ายกันค่ะ
ดีค่ะเดี๋ยวเริ่มดูเมนูด้านนี้ก่อน
อุ๊ย ที่นี่ก็มีอาหารด้วยนะ พิซซ่าน่ากินเนาะ แต่ละอิ่มแล้ว เธอเอาอะไรคะ นี่มีอเมริกาโน่ยูสุด้วย แล้วก็มีอเมริกาโน่ส้ม
ขออนุญาตทวนเมนูจ้าของที่มีอเมริกาโน่ยูสุนะคะคาปูชิโน่เย็นไม่หวานนะจ๊ะอันนี้สองรายการเนาะ280
ค่ะ ค่ะ
บาท
สแกนจ่ายค่ะ กาแฟมาแล้วทุกคน อันนี้เป็นอเมริกาโน่ยูสุของคุณผู้ชายเขาค่ะ มันมีความ ยูสุนำมากเลยนะทุกคนถ้าใครแบบชอบแบบสายสดชื่น อันเนี้ยได้เลยกาแฟไม่เข้มมาก อ่ะไปของคุณผู้ชาย เมื่อกี้แอบชิมไปแล้ว คาปูชิโน่ไม่หวานของเรา สายนมสายนัว นมอ่ะแล้วก็กาแฟที่นี่เขาไม่เข้มมากนะก็เหมาะกับบรรยากาศชิลๆจิบๆกาแฟไปเรื่อยๆดีอะค่ะ เช็คอินแล้วทุกคนรอกุญแจก่อน รอคีย์การ์ดแป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นรีสอร์ทที่เราโรงแรมที่เรา หาแบบปุบปับแล้วก็มาพักปุบปับ ชื่อเลอบอน เนอร์ ใช่ ลมเย็น เอาแก้วกาแฟออกมาทิ้งยังอ่ะ
อันนี้เป็นคีย์การ์ดนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ห้องคอนเสิร์ตอยู่ด้านล่างสามารถเดิน
ด้านล่าง
ใช้บันไดตรงนี้เดินลง
อ๋อ บันไดข้างข้างสระว่ายน้ำอ๋อ โอเค
แล้วก็ห้องจะเป็นห้อง209
ได้ 209โอเค ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ห้องอาหารอยู่ตรงนี้เหรอ นี่ห้องอาหาร สวัสดีค่ะ 209 ค่ะ ห้องหอมจัง เรามารีวิวห้องพักกันหน่อยดีกว่าค่ะ นี่ กระจกบานกว้างบานใหญ่เลย ไปดูวิวดีกว่า เดี๋ยวเราไปพักผ่อนกันก่อนนะคะ Good morning ค่ะทุกคน หน้าสดไหม อาหารเช้าของเราวันนี้ค่ะ ของอาหารเช้าของโรงแรมที่เนี่ยเขาจะให้เลือกแบบเป็นเซตไว้ตั้งแต่ตอนที่เข้ามานะคะ เราเลือกเป็นข้าวต้มหมูกับของคุณผู้ชายที่เป็น breakfast แล้วเขาก็จะมีให้เลือกเครื่องดื่มไว้ให้เรียบร้อยเลย เราเลือกเป็นมอคค่าร้อนแล้วก็มีลาเต้เย็น ส่วนอันนี้เขามีเสิร์ฟเพิ่มเติมเป็นครัวซองด้วยอะทุกคน น่ากินมากเลยอะเดี๋ยวรอจานชามช้อนส้อมอะไรก่อนนะ เดี๋ยวเราค่อยมาทานกันมาชิมกัน ดีจัง โอ้โห ตอนแรกคิดว่าข้าวต้มจานเดียวจะไม่อิ่มนะ ไม่คิดว่าน่าจะอิ่มละ มีผลไม้ด้วย ดีจัง อาหารพร้อมแล้วแบบเต็มๆแบบจัดเต็มทุกคน เดี๋ยวเรามาเริ่มทานอาหารกัน เดี๋ยวเราทานอาหารเสร็จแล้วเราก็จะไปเก็บของแต่งตัวแล้วก็เดี๋ยวเราออกไปเที่ยวกันต่อนะคะ ทุกคนเรามาถึงวัดผาซ่อนแก้วแล้วนะคะ แล้วก็ทางขึ้นน่ะเขามีให้ถอดรองเท้าด้วยทุกคน หอบเลยอะเดินทางลาดขึ้นมา ไปค่ะ ต้นอะไรทำไมมีกลิ่นด้วย หอมดี ดอกน่ารักจังเลย มีกลิ่นด้วยอ่ะ มีต้นไม้แปลกๆเยอะดี เป็นเม็ดๆ ข้างในเย็นสบายมากเลยอะค่ะ มีให้เช่า ทุกคนเราอยู่ในวัดนะคะ แล้วก็มันจะมีถนนของซอยเนี่ยกั้นระหว่างกับอีกจุดหนึ่งอะค่ะพระพุทธรูปตรงเนี้ย เราข้ามไปไม่ได้เพราะเราไม่ได้ใส่รองเท้าอะเราถอดไว้ท้ายหลังวัดอะทุกคน เราสักการะจากตรงนี้แล้วกันเนาะ ทุกคนเราไหว้พระเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเที่ยงแล้ว เดี๋ยวเราจะออกจากเขาค้อแล้วก็เดี๋ยวจะเดินทางกลับกรุงเทพกัน ก่อนกลับมันในอีกหนึ่ง stop ที่เราจะแวะเที่ยวกัน เดี๋ยวเราไปดูว่า stop นั้นคืออะไร คือที่ไหน เดี๋ยวไปเจอกันค่ะ ออกจากวัดมาไม่ไกลนะคะ แล้วก็มาแวะตลาดค่ะ เพราะว่าเราจะมาดูของฝากแล้วก็เราจะดูวิวด้วยค่ะ ไปค่ะ เขาจัดเรียงของน่าซื้อมากเลยทุกคน
เดี๋ยวชวนก่อนจ้ารับอะไรเพิ่มไหมคะ
เราอยากได้กำนันจุนอะปลาส้มอะ เราจะแวะตรงนู้นไหมหรือไม่แวะแล้ว มีขนมมีถั่วเต็มเลยอะผักผลไม้อุ้ย ฟักแมว อุ้ยเห็ดหอมถูกจัง เนี่ย ไอ้มะละหวานเนี่ยผัดไข่อร่อย
20บาท 3 ถุง
ค่ะกะหล่ำดาวกันค่ะ มาเดินดูก่อน Ladies ladies แตงกวาถุงละ50 บาทเอง ดูดิมีขนมเต็มเลย นี่ลูกอะไรอะไม่เคยเห็นเลย
ดูก่อนได้พี่หมักแอลโลละ20 บาทจ้า3
ค่ะ
โล 50ได้นะคะ
ค่ะ
งอลิ้นจี่ก็มาใหม่พี่วันนี้ลิ้นจี่ลูกใหญ่มาก
โอ้เงาะเบ้อเร่อเลย
น้องก็สวยลิ้นจี่ก็สวยค่ะพี่ลิ้นจี่สวยมากเลยนะวันนี้ลูกแบบใหญ่เป้งเลยไซส์จัมโบ้ยักษ์แบบ
ลิ้นจี่ใหญ่เงาะใหญ่
หวานด้วยค่ะ
พวกพีช อุ้ยหอมจังเลยลูกพีชกลิ่นออกเลยอะ
50 บาทจ้า แล้วผักแมวเลือกดูได้นะคะ
ต้นหอมญี่ปุ่น
ต้นหอมญี่ปุ่นค่ะพี่3 กรัม50 บาท
เนี่ยนี่ก็มีแตงกวา
ชิมได้นะคะ มันญี่ปุ่นมันเกาหลีนะผักสามอย่างร้อยเดียวนะคะใครเนื้อรวมได้นะคะ ดูก่อนได้จ้าหาอะไรถามได้นะคะไปดูในร้านก่อนได้ค่ะ
เงาะซับไพรวัน
ดูก่อนได้นะคะอะโวคาโดโลละ50จ้าเมลอน
ต้นหอมสวยจัง
ดูก่อนได้นะคะ ต้นหอมญี่ปุ่นจ้า ลูกพีชอะโวคาโดเมลอนหวานกรอบ แวะชมก่อนได้นะคะ
ดูก่อนได้นะคะผลไม้ไม่ทานไหมของฝากมีหลายอย่างนะคะ
ได้นะคะ อะไรจ้า
ผักผลไม้เขาตัดแต่งสวยดีอะค่ะน่าซื้อมากแต่ว่าของมันก็คล้ายๆกันนะคะทุกร้านลองเลือกดูเอาราคาแตกต่างกันนิดหน่อย แล้วไปเดินให้มันหมดๆก่อน มะขามแช่อิ่ม
สวยเลยเม็ดใหญ่ๆเลยค่ะ
อุ้ย หน่อไม้ฝรั่ง อุ้ยดูใหม่จังเลยอ่ะ <laughs> กำลังจะบอกว่าเดินระวังสะดุดซะเอง ชิล เอา2แก้วค่ะ
เดี๋ยวลูกค้าเติมน้ำผึ้งเองเลยนะ
ได้ค่ะ โอ้ ลมเย็นจัง น้ำขิง คือเราเดินตลาดใช่ไหมคะแล้วก็มันมีร้านกาแฟมีจุดให้เข้ามานั่งชมวิวด้วยค่ะแต่ว่าอันนี้เป็นร้านที่ขายผักขายของฝากขายขนมข้างหน้าทุกคนแล้วเขาก็มีป้ายเขียนว่าหลังร้านเนี่ยชมวิวได้แล้วก็มีน้ำขิงแก้วละ20 บาท แล้วบรรยากาศก็คือดีๆมาก เมื่อกี้เราคิดไว้แล้วค่ะว่าจะซื้ออะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปซื้อของเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อค่ะ ทุกคนเราใกล้ถึงจุดมุ่งหมายของเราแล้วนะคะ จุดเนี้ยคุณผู้ชายเขาบอกว่าที่เขาบอกกันว่าเป็นสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย เราก็เลยกลับจากเพชรบูรณ์เนาะมันทางผ่านอะแล้วก็ลองแวะมาดูสักหน่อยว่าเป็นยังไง ขับจากเพชรบูรณ์มาเขาค้อทุกคนตรงเนี้ยกำลังจะใกล้ถึงแล้ว ใช้เวลาประมาณ4 ชั่วโมงอะอันนี้นั่งนานพอสมควรเหมือนกันเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูว่าบรรยากาศของที่นั่นมันเป็นยังไง แล้วก็มีอะไรให้เราได้เดินเล่น เดินชมสวยๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันค่ะ
นั่นเขาเอารถไปลงไว้ข้างล่างไงนั่นไง
อือหือ โอ้ คนเยอะเหมือนกันนั่นน่ะ ทุกคนดูท่าแล้วห้องน้ำห้องท่าก็คือลำบากนะคะ ถ้าเผื่อใครจะแวะมาที่นี่ก็เข้าห้องน้ำอะไรกันมาให้เรียบร้อยก่อนนะทุกคน ตอนนี้แดดร่มลมตกอะบรรยากาศกำลังดีอะ ท้องฟ้ากำลังสวยเลยอะ ไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูวิวกัน ทุกคนเราไม่กล้าเข้าไปใกล้มันมากนะ เดี๋ยวมันวิ่งไล่กัดเรา <laughs> มีน้องเป็ด นอนอยู่หนึ่งตัว เอ๊ะหรือว่าห่าน เฮ้ยน้องอยู่คนเดียวเหรอ เราไม่ใกล้เขาแล้วนะ เดี๋ยวมันวิ่งไล่เรา บรรยากาศนะคะ รอบๆ เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงนู้นนะคะ ที่เป็นอ่างเก็บน้ำ เป็นอ่างเก็บน้ำหรอ ไม่ใช่สิ เป็นเขื่อน
ทำความสะอาดก็ย้ายเข้าได้เลย ครับผม
แล้วก็จุดตรงนู้นนะคะ มีขายของกินกันด้วยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนิดนึงว่ามีอะไรให้เรากินบ้าง
ก่อนว่าห้องที่เก็บ
ทุกคนมีห้องน้ำสาธารณะด้วยค่ะ อย่างที่บอกเนาะ มันอาจจะไม่ได้สะดวกสบายมาก
อ่ะหนูไม่ไปนู้นหรอ
เดี๋ยวเราไปหาของกินกัน ของกินเยอะเหมือนกันนะคะทุกคน ของคาวของหวานไอศครีมมีครบเลยนะ
ก่อนได้นะจ๊ะ
มีของทะเลด้วย โอ้เขามี อ๋อเขาตั้งแคมป์ที่นี่ได้เหรอตั้งเต็นท์อ่ะอ๋อ แต่ห้องน้ำก็คือลำบากเกิน ทุกคนเราปักหลักได้ที่แล้วหลังจากที่ซื้ออาหารและเครื่องดื่มมาเนาะเดี๋ยวเราจะนั่งทานอะไรกรุบกริบพร้อมดื่มอะไรนิดนึงยามเย็นแล้วก็ นั่งพักดูบรรยากาศตรงนี้นิดนึงนะคะเขามีแพะหรือแกะด้วยค่ะจุดตรงนู้นเนาะแต่เราไม่ได้ไปเพราะว่าตรงนู้นคนมันเยอะมาก แล้วก็เด็กก็จะเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเพราะส่วนใหญ่ทุกคนเข้ามากันเป็นครอบครัวเนาะมาเที่ยวกันนะคะแล้วเขาก็มีว่าวให้เล่นด้วยนะ แต่ว่าเราก็ไม่มีแรงที่จะไปวิ่งเล่นว่าวกับเขาหรอกเนาะเดี๋ยวเรา นั่งพักผ่อนกันดีกว่าค่ะ ทุกคนหมดเวลาของเราแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะ กลับกรุงเทพกันแล้วนะคะสำหรับทริปเนี้ยหวังว่าทุกคนจะสนุกจะ enjoy ไปกับเรานะคะไว้เจอกันใหม่ทริปหน้าค่ะบ๊ายบาย